คูณลานเทศกาลเขยอีสานภูไทยสะใภ้เมืองบัวขาวของอำเภอกุฉินารายณ์ในค่ำคืนนี้ค่ะ ซึ่งการประกวดในครั้งนี้นะคะ เราได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะคุณครูแก่คะ
ใช่ค่ะ ในปีนี้นะคะเป็นปีแรกของงานกาชาดกิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์ของเรานะคะ ก็มีผู้เข้าประกวดลงทะเบียนไว้ 23 ท่านตามที่เรียนแจ้งตั้งแต่ช่วงต้นนะคะ แต่ตอนนี้ มีผู้เข้าประกวดนะคะเข้าร่วม 20 ท่านแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าทางกองอำนวยการจะอนุญาตให้เข้าร่วมอีกไหมคะ หากมาถึงบริเวณงานทัน รอบเดินโชว์รอบแรก คงจะประมาณนี้เลยนะคะ คงจะเรียบร้อยใน 20 ท่านนี้เลย ก็ในรอบแรกนะคะเพื่อ เบื้องต้นนี้ ขอชี้แจงถึง รอบในการตัดสิน เกณฑ์การตัดสินและ เข้าสู่พิธีเปิดก่อนนะคะ เกณฑ์การตัดสินก่อนค่ะ
สำหรับในส่วนของเกณฑ์การตัดสินนะคะ ในการตัดสิน ใน เกณฑ์การตัดสินในการประกวดในครั้งนี้นะคะ เราจะแบ่งการตัดสินเป็นทั้งหมด 3 รอบนะคะ ค่ะในสำหรับ จริงๆต้องบอกว่าเป็น 4 รอบนะคะพี่แก่คะเนื่องจากว่าในรอบที่
ใช่ค่ะ
1 นะคะจะเป็นการตัดสิน โดยคุณผู้ชมค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินแล้วก็คัดเลือกสาวงามเพื่อที่จะเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้าย กล่าวคือในรอบแรกนะคะเราจะให้สาวงามทั้งหมดนั้นได้ โชว์ตัวนะคะให้ทุกท่านได้เห็นพร้อมๆกันหลังจากนั้นค่ะเราจะทำการเปิดโหวตในการโหวตค่ะเราจะมีการขายดอกไม้นะคะคุณผู้ชมทุกท่านสามารถที่จะร่วมซื้อดอกไม้และมอบให้นางงามที่ท่าน เล็งอยู่ว่าคนนี้แหละเหมาะสมแน่ๆนะคะหลังจากนั้นค่ะ ท่านซื้อแล้วนะคะซื้อดอกไม้เรียบร้อยดอกไม้นั้นคือคะแนนโหวตค่ะท่านนำดอกไม้มามอบให้กับสาวงามที่ท่านคิดว่านี่แหละคือสุดยอดแล้ว แล้วหลังจากนั้นจะมีการนับคะแนนโหวตค่ะสำหรับนางงามในรอบแรกที่ได้คะแนนโหวตเป็นดอกไม้มากที่สุดจะได้รับการคัดเลือกให้เข้าสู่รอบ10 คนสุดท้าย
โดยอัตโนมัตินะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นคะแนนมหาชนนะคะ เป็นคะแนนมหาชน
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้น
ในรอบแรกเลยนะคะ 10 คนนั้นก็จะได้โควต้า 1 คนสำหรับจำนวนดอกไม้ที่มากที่สุดสำหรับในค่ำคืนนี้ 1 ช่อ 1 ดอกเท่ากับ100 บาท ราคา 100 บาท เท่ากับ 1 คะแนนนะคะ
50 บาท ค่ะ ดอกละ 50 บาทนะคะ ดังนั้นทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านคือส่วนหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจและเป็นคนที่ร่วมคัดเลือก1ใน 10 สาวงามที่จะเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ในจำนวนนี้นะคะก็จะมีการให้คะแนนในรอบที่ 2 ก็คือการแนะนำตัวนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ เราเรียกรอบนี้ว่าเป็นรอบคัดเลือกนะคะ สาวงามทุกท่านก็จะได้แนะนำตัวโดยคณะกรรมการก็จะได้พิจารณาจากการแต่งกายนะคะ บุคลิกภาพ ความสวยงามของรูปร่างและหน้าตาและคัดเลือกอีก 9 คน ไปรวมกับคนที่ได้คะแนนโหวตสูงสุด ก็จะเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายในรอบที่ 2
หลังจากแนะนำตัวประมาณ20ประมาณ10 นาทีนะคะนางงามก็จะยืนเพื่อรอรับดอกไม้จากท่านคู่ละ100นะคะวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์มาเป็นคู่นะคะคู่ละ100 บาทก็จะได้2 แต้มต่อ1คู่พอดีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเตรียมดอกไม้ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายแล้ว ก็จะเข้าสู่การคัดเลือกเข้าสู่
ท่านคณะกรรมการ จัดการประกวดธิดาจำแลงเมืองกุฉินารายณ์นะครับตามประเพณีบุญคูณลาน เทศกาลเขยอีสานภูไทยสะใภ้เมืองบัวขาว นะครับท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม งานประเพณีบุญคูณลานเทศกาลเขยอีสานภูไทย สะใภ้เมืองบัวขาววันที่2นะครับเมื่อวานนี้ถ้าใครมาเห็นนะครับเมื่อวานนี้เรามีกิจกรรมของการประกวดแห่ของดีของ จากท้องถิ่นอำเภอ ในเขตอำเภอ 14 แห่งนะครับ 12 ตำบลนะครับเรามีขบวนคาราวานแห่ของดี สุดอลังการนะครับเรามีนางรำ 1,100 คนนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับก็จะมี กิจกรรมเดินแบบนะครับก็จะแมทกับงานเขยอีสานภูไทย สะใภ้เมืองบัวขาวนะครับเมื่อวานทราบว่ามีทางต่างชาตินะครับมีทางต่างชาติและหลายต่างชาตินะครับหลายชาติมาร่วมเดินแบบนะครับซึ่งเป็นการรักษา จารีตประเพณีอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมแต่เช้านะครับเมื่อเช้าก็มีการ ฟ้อนรำผู้สูงอายุนะครับมีการประกวดแข่งขันกันจาก 14 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและหลายท่านนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านหัวหน้าหน่วยงานท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้มาเชียร์กันนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดเวทีให้กับ ผู้สูงอายุนะครับได้แสดงออกนายอำเภอก็เต้นด้วยทั้งวันวันนี้นะครับขาสั่นเลยวันนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับต่อท้ายตอนเย็นเราก็จะมีกิจกรรมของประกวดธิดาจำแลงเมืองดอกจานนะครับพรุ่งนี้นะครับก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการประกวดร้องเพลง นะครับประกวดร้องเพลงประกอบหางเครื่อง มีการประกวดอาหารพื้นบ้านมีการประกวดอะไรหลายอย่างนะครับวันที่ 16 นะครับวันมะรืนนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับ เรามีกิจกรรม หมอลำซิ่งนะครับให้พี่น้องดูฟรีนะครับวันที่ 17 คือวันสุดท้ายตรงกับงานมหกรรมโปงลางและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับของอำเภอเรามีกิจกรรมท่านรู้ไหมครับ กิจกรรมรำวงย้อนยุคของคำว่ามิวสิกในขณะเดียวกันนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่โชคดีของพี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์นะครับเนื่องจากกิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์นะครับโดยผมเองในฐานะ นายกกิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์และก็ท่านคณะกรรมการกิ่งกาชาดคุณแม่หลายๆท่านนะครับปีนี้เราได้หารือกันว่า ในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาบ้านเมืองเราติด เกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิด -19 นะครับมีการแพร่ระบาดก็ทำให้ภารกิจของเหล่ากาชาดก็คือในการไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้นะครับเราหยุดไปเงินก็ไม่มีไปช่วยเหลือผู้ยากไร้พี่น้องประชาชนนะครับผู้ยากจนยากไร้ไม่มีบ้านที่พักอาศัยนะครับกิ่งกาชาดเราก็ช่วยไม่เต็มที่นะครับวันนี้ผมเองในฐานะนายกกิ่งกาชาดร่วมกับคณะกรรมการกิ่งกาชาดได้ขออนุญาตไปยังสภากาชาดไทยเพื่อที่จะ จัดหารายได้ให้กับกิ่งกาชาดนำรายได้ทั้งหมดนะครับที่พี่น้องบ้านเราเนี่ยร่วมซื้อสลากกาชาดนะครับถ้าใครซื้อวันนี้แต่โชคดีก็ได้นะครับรถยนต์2คันคันเดียวนะครับคันสีดำพอเนาะในคันสีขาวเอาไว้ก่อนเนาะปีหน้านะครับ ถ้าใครโชคดีนะครับรางวัลที่1รถยนต์โตโยต้ายาริสราคา 480,000 บาทพร้อมกับรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับสลากกาชาดเราขายถึงวันที่ 16 นะครับถ้าใครอยากโชคดีก็ช่วยกันนะครับเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับนอกจากจะมีการประกวดธิดาจำแลงเมืองดอกจานแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีรำวงนะครับจากวงวัยรุ่นภูไทยถ้าพี่น้องอยากสนุกสนานก็สนุกสนานกันต่อได้นะครับสำคัญที่สุดท่านรู้ไหมครับว่า ขบวนแห่วันแรกของพี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์ทั้ง 12 ตำบล 145 หมู่บ้าน 14 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับถ้าท่านดูตามสื่อโซเชียลดูตามข่าวต่างๆก็จะเห็นว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับเป็นปีแรกที่พี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์ของพวกเราทุกภาคส่วนนะครับทุกตำบลหมู่บ้านได้มารวมกันเพื่อแสดงออกถึงอัตลักษณ์ วัฒนธรรมของพวกเราแสดงออกซึ่งความสมัครสมานสามัคคีสำคัญที่สุดครับพี่น้องครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ต้องขออนุญาตที่จะนำเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่า กุฉินารายณ์ของเราเนี่ยเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่พอสมควรมีของดีมากมายหลายประการนะครับพี่น้องไล่มาเลยตั้งแต่ เขตอำเภอสมเด็จใช่ไหมครับคนมาจากนครพนมสกลนคร นะครับเขาไปกรุงเทพไปขอนแก่นแต่ถ้าเขามาบ้านเราบ้านเรามีของดีครับเรามีพิพิธภัณฑ์ปลาล้านปีของพี่น้องชาวเราใหญ่เรามีพระธาตุนาขามของหลวงปู่มั่นนะครับซึ่งเป็นปูชนียสถานเรามีพระธาตุสามขาในขณะเดียวกันนะครับทราบข่าวว่าปีนี้ นะครับถ้าใครผ่านมาจะมีพญาแลนขนาดใหญ่นะครับผมบอกท่านนายกกับท่านกำนันไปแล้วว่าปีนี้สร้างให้ได้นะท่านนายกแล้วก็ท่านหาผ้าเจ็ดสีมาผูกให้คนไปขอหวยขอเลขนะครับทำให้พี่น้องบ้านผมได้มีอาชีพมีรายได้ได้ขายสินค้าได้ใช่ไหมครับเลยมาสักหน่อยท่านรู้ไหมครับที่นี่คืออะไร ที่นี่คือเมืองหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น นะครับ เราเลยไปสักหน่อยนะครับเขตพี่น้องโซนภูไทยของเราเราก็จะมีพระพุทธสิมมาบุษราคำซึ่งถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเราเรามีประติมากรรมนะครับเรื่องทางศาสนาวัดภูดานไหเรามีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สำคัญที่สุดเรามีทุ่งหิน 100 ถึง 400 ล้านปีซึ่งมีรูปคล้ายพญานาคนะครับของดีเลยมาเยอะแยะไปในขณะเดียวกันด้านหลังของผมนะครับพี่น้องที่มาจากสวรรณเขตนะครับถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับเป็นเมืองใหญ่อันดับ2มีประชากรล้านกว่าคนนะครับเป็นบ้านเกิดของ ประธานประเทศนะครับและหลายท่านของประเทศลาวไม่ว่าจะเป็นท่านไกรสอนพรหมวิหารท่านพระพรหมสวัสดิ์ถ้าคนเหล่านี้นะครับคนสวรรณเขตคนมุกดาหารนะครับเขาจะไปรักษาพยาบาลเขาจะไปเยี่ยมลูกหลานที่เรียนหนังสือถ้าเขาแวะเข้ามาเที่ยวบ้านเราไปออกสมเด็จใช่ไหมครับก็ทำให้พี่น้องบ้านเราเนี่ยมีอาชีพมีรายได้นะครับซึ่งคือตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นของพี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์นะครับหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะนายอำเภอเนี่ยทำไมชอบสนุกสนานจังเลย มาครั้งแรกก็จัดงานเลยนะครับโควิดเต็มทราบข่าวว่าไปขโมยจัดแถวสามขานะครับแล้วจะบอกความจริงนะครับเอามนแคนมาลงขาดทุนนะครับ หลวงพ่อยังทวงค่าไฟนายอำเภอเลยบอกว่าเอาแกนในที่ไปจัดงานให้ ลักหนีนะครับพระอาจารย์ก็โทรมาหานายอำเภอบอกว่าหม้อไฟก็หายค่าไฟก็ค้างผมก็เลยตัดสินใจมอบท่านนายกประภาสตันพันพื้นที่นะครับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับวันนี้เราเริ่มต้นจากเราไม่มีอะไรนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะครับท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง14แห่งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลหมู่บ้านนะครับเราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจัดหาขบวนแห่จัดหานางรำมาและแต่ละวันมีกิจกรรมตลอดทั้งวันนะครับโดยเฉพาะ เมื่อวานนี้กับวันนี้ตอนกลางวันถ้าใครยังไม่ได้มานะครับก็ไม่เป็นไรเรายังมีเวลาเหลืออีก3วันนะครับอยากให้มีน้องบ้านเราคนกุฉินารายณ์เนี่ยทุกภาคส่วนนะครับทุกตำบลหมู่บ้านได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับก็คงจะใช้เวลาพูดนานพอสมควรนะปกติท่านนายอำเภอได้จับไมค์นะ ก็คงจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับวันนี้เห็นใจว่าโอ้โหน้องๆนะครับน้องๆที่ราจำแรงเรานะครับมาหลายที่นะครับวันนี้เราได้รับตัวโผใหญ่ก็คือพี่แหม่ม สุรัตนาภูเกิดพิมพ์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวโผใหญ่ที่จะ ประกวดธิดาจำแลงรวมทั้งคณะครูอาจารย์นะครับมันจะเป็นทางท่านนายกสมาคมครูท่านผอ.สุพรรณนะครับท่านผู้ในการโรงเรียนบ้าน บัวขาวบรรครูนะครับทางเจ้าที่จากเทศบาลตำบลยุมจังแล้วก็ทางท่านรองนายกกิ่งกาชาดท่านคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนบัวขาวนะครับโดยการนำของท่านผู้ในการสันทัดท่านรองนภาพรพร้อมคณะทีมงานนะครับท่านผู้ในการดร.โชติกานะครับอันนี้ก็เป็นแม่งานเราตลอดเวลานะครับต้องยกนิ้วให้นะครับวันนี้คงจะได้เวลาอันเป็น สมควรแล้วนะครับผม ขออนุญาตร่วมกับท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นร่วมกับท่านผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอกุฉินารายณ์ทุกภาคส่วนขอเปิดกิจกรรมการประกวดธิดาจำแลงเมืองกุฉินารายณ์ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านประเมินของเราอย่างสูงยิ่งนะคะพร้อมด้วย ทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นเกียรติในงานในวันนี้นะคะลำดับต่อไปนะคะ ความงามในทุกๆด้านในทุกๆเกณฑ์นะคะตั้งแต่รางวัลสูงสุดจนถึงทุกๆรางวัลค่ะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการบนเวทีค่ะ เรียนเชิญค่ะเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะคะเพราะว่าบนเวทีของเราไฟสว่างจ้าจะเห็นความงามอันเป็นแบบอย่างจากท่านคณะกรรมการนะคะความสง่างามความทรงคุณค่าความทรงคุณความยุติธรรมนะคะในค่ำคืนนี้ค่ะ
แน่นอน ค่ะแน่นอนว่าสำหรับคณะกรรมการที่คัดเลือกมาเพื่อที่จะตัดสินความงามคู่สติปัญญาและไหวพริบของสาวงามก็จะเป็นผู้ที่มีความงามและปฏิภาณไหวพริบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ขอแนะนำท่านประธานคณะกรรมการตัดสินนะคะท่านผู้อำนวยการสุพรรณแก้วนิสัยผู้อำนวยการโรงเรียนสมสะอาดพิทยาสรรนายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ วันนี้ท่านมาในเสื้อสีชมพูสวยนะคะ ท่านที่สองค่ะท่านฉัตรชัยอุทัยแสงผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเทศบาลตำบลจุมจังค่ะ ท่านที่3นะคะท่านจารึกใจหมั่นค่ะผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนตำบลสมสะอาดค่ะ
ท่านที่ 4 นะคะ ดรโชติกาด่านนอกค่ะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนหนองห้างพิทยา ท่านที่ 5 ค่ะ ดรสุรามรัตน์ตรีเหรา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวขาววันครู 2500 และท่านที่ 6 ค่ะ คุณเรียมเพชรแช่มชื่น รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทั้ง 6 ท่านอย่างสูงยิ่งค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ทุกท่านคงจะมั่นใจในความยุติธรรม ในความเป็นธรรมของการตัดสินนะคะ อุ่นใจที่ได้เห็นท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 6 ท่านค่ะ
ใช่แล้ว
ลำดับนี้นะคะก็จะเป็นการโชว์ตัวรอบแรกของนางงามทั้ง 20 คน 20 หมายเริ่มจากหมายเลข 1 ค่ะ นางสาวจารวีโชติสวัยค่ะ
หมายเลข 2 ค่ะ นางสาวชยาพรศรีกุดว่า
ตามด้วยหมายเลข 3 นะคะ นางสาวณัฐพิรดาเกียรติอมรนุกุลค่ะ เราก็จะได้ชมรอยยิ้มนะคะ อันสดใสอ่อนหวานของนางงามแต่ละท่านนะคะธิดาจำแลงของเราในวันนี้นะคะ สมชื่อสมความงามนะคะ คนที่ตั้งชื่อว่าธิดาจำแลงเนี่ยเป็นอัจฉริยภาพในด้านภาษาจริงๆนะคะ
และท่านที่ 4 ค่ะ นางสาวภาสิตาเมธาพงศ์นิธิกุลค่ะ
ท่านที่ 5 นะคะ นางสาวนาถกรวุฒิสารค่ะ
และคนที่ 6 ค่ะ นางสาวมนการดาภักดีดำรงค่ะ
ต่อด้วยนางสาวสุพัชชากลิ่นพิกุลค่ะ หมายเลข 7 นะคะ ในช่วงนี้หลายท่านนะคะ เตรียม แบงค์พันไว้ซื้อดอกไม้ วันนี้วันแห่งความรักค่ะ เราลดราคา เป็นดอกละเท่าไหร่นะคะ
20 บาทค่ะ
20 บาทเท่านั้นค่ะ 1 ดอกนะคะ 1 คะแนนนะคะ จับจองไว้ก่อนได้เลยนะคะ ดอกไม้ของเรามีเพียง
และหมายเลข 8 ค่ะ นางสาวพิมยาดาตาสาโรธ
สามารถจับจองดอกไม้ไว้ก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ พอเราเปิดโหวตจะได้รีบ เอามาส่งกำลังใจข้างเวทีค่ะ ไม่ต้องรอให้มีโหวตนะคะ ไม่ต้องรอให้เปิดโหวตสามารถซื้อดอกไม้ไว้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ หมายเลข 9 ค่ะ รินนิชามูลเพนค่ะ ท่านคณะกรรมการกำลังตะลึงในรอยยิ้มและความงามนะคะ ตอนนี้เรามีพี่สตาฟอยู่ข้างเวทีนะคะทั้งสองฝั่งนะคะคุณฝน
หมายเลข10ค่ะนางสาวมนัชยาอุ่นบุรมค่ะ
ตามด้วยน้ำเพชรวงผู้ดีเก่าค่ะ สงสัยพิธีกรจะอ่านผิดขออนุญาตขออภัยนะคะ นางสาวน้ำเพชรวงผู้ดีกว่าค่ะ
และตามด้วยหมายเลข12ค่ะนางสาวพิมจิรากุลทิชัย
หมายเลข 13 นางสาวชนินทิยามะเรืองศรีค่ะ
และตามด้วยหมายเลข14ค่ะนางสาวแพรวพิชยาดานาคาวรางกูลค่ะ
หมายเลข 15 ในค่ำคืนนี้นะคะ ปิยนุชชำนาญยงค่ะ
และหมายเลข16ค่ะนางสาวอายตาอารยากิติวัฒนาค่ะ
ตามด้วยหมายเลข 17 นะคะ ชาลิตาชาคริสกุลค่ะ ครูเจี๊ยบค่ะ เก็บอาการด้วยค่ะ
หมายเลข18ค่ะชรินทิพย์ทิติมาค่ะ
หมายเลข 19 นะคะ อนุธิดาศรีกาลสินธุ์ค่ะ เป็นเรื่องปกติไหมคะ เวลาเราเห็นใครยิ้มเราจะยิ้มตาม ตั้งแต่ขึ้นมายืนบนเวทีรู้สึกจะยิ้มท่าเดียว
ยิ้มสู้นางงามสุริศและสุดท้ายคือหมายเลข20ค่ะอิงชนกแสนเมืองชินค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนางงามทั้ง 20 ท่านดังๆด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มองเพลินจนลืมว่าลำดับต่อไปเราจะ ทำอะไร <laughs> ครูฝนคะลำดับต่อไปมีเมนูอะไรบ้างคะ
สำหรับลำดับต่อไปนะคะ เราจะเชิญสาวงามขึ้นมาพร้อมๆกันทั้ง 20 คนบนเวทีเลยนะคะสำหรับรอบเมื่อสักครู่นี้ท่านใดเล็งสาวงามคนไหนเอาไว้นะคะกำลังใจจากท่านดอกละ 20 บาท นั่นคือส่วนหนึ่งที่จะทำให้สาวงามที่ท่านเชียร์อยู่ ได้รับการคัดเลือกให้เข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้าย เราจะได้เห็นกันว่านางงามที่ท่านกำลังเล็งๆอยู่เนี่ยเขามีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
ในรอบ 10 คนนะคะก็จะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษ แต่1ใน 10 นั้นก็คือ จะได้เข้ารอบโดยคะแนนมหาชนจากการนับจำนวนดอกไม้นะคะ วันนี้ราคาดอกไม้ที่ในมือของท่านคือ1เสียง1สิทธิ์ <laughs> ที่จะให้กำลังใจ ลูกสาวของเราบนเวทีนะคะ อ๋อขาย3ดอกร้อยเหรอคะ เห็นนางงามสวยแล้วเราจะเปลี่ยนราคาดีไหมคะ <laughs> เป็น3ดอกร้อยดีไหมคะ หลายท่านกำลังสังเกตว่าทำไมนางงามแต่ละท่านถึงสะพายกระหยัง นะคะ เป็น คอสตูมของวันนี้นะคะ เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยก็คือเป็นชุดกำหนดของทางกองประกวดของเรานะคะ ชุดผู้ไทยสีดำพร้อมด้วยแพรวาและกระหยังนะคะ
ซึ่งกระหยังเนี่ยเมื่อเทียบกับอดีตนะคะ เราเปรียบเสมือนว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้แทนกระเป๋านะคะ สามารถใส่ได้ทั้งของแห้งทั้งของสดนะคะแล้วก็มีความทนทานสามารถติดตัวไปได้ในทุกๆที่ถือว่าเป็นไอเทมสำคัญของสาวภูไทยกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับกระหยัง
เป็นมรดกทางปัญญานะคะที่ หยิบจับมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอเนกประสงค์นะคะ ยิ่งกว่ากระเป๋าใดๆอีกนะคะ ในรอบต่อไปจะเป็นการแนะนำตัวนางงามนะคะ นางงามแต่ละท่านจะ คุณครูฝ่ายสตาฟก็จะจัด